สวัสดีเพื่อนครับก็คลิปนี้พามาดูดีม125นะครับ พอดีคันนี้เข้ามา เช็คเสียงเครื่องนะครับรถคันนี้มีอาการเสียงเครื่องดังนะครับ เสียงดังแก๊ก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  ก็ ลูกค้าเอามาให้เช็คนะครับ เสียงเนี้ยครับมันเป็นเสียง ยอดนิยมเลยก็ว่าได้ของเครื่อง125นะครับไม่ว่าจะเป็น125เวฟ125หรือว่าดีม125นะครับเสียงเนี้ยชอบเกิดกับรุ่นนี้กับเครื่องบล็อกเนี้ยครับเนี่ยเสียงเนี้ยชอบเป็น เดี๋ยวลองมาฟังเสียงครับว่าเสียงมันดังยังไง เสียงเครื่องเขานะครับจะมีอาการดังแก๊ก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 แบบนี้ครับเสียงเหมือนเครื่องจะพังนะครับ ก็ถ้าเกิดว่า ใครใช้รุ่นนี้อยู่นะครับก็ อาจจะต้องเจอแน่นอนครับเสียงแบบนี้นะครับ เสียงเป็นเสียงที่กวนใจมากเดี๋ยววันนี้จะพามาดูครับว่ามันเป็นเสียงอะไร สิ่งที่ผมจะให้เช็คนะครับเครื่อง125บล็อกเนี้ยมีอยู่2อย่างครับ มีวาล์วครับ เสียงวาล์วแล้วก็โซ่เหลาลิ้นครับเครื่องบล็อกเนี้ยจะมีปัญหาเสียงแบบเนี้ยมีอยู่2อย่างครับไม่วาล์วก็ โซ่เหลาลิ้นนะครับตัวดันโซ่เหลาลิ้น นะครับแต่ที่เจอบ่อยๆก็ส่วนมากจะเป็นตัวดันโซ่เหลาลิ้นนะครับก็ เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมาเช็คเลยครับ ขยับมาฝั่งนี้นะครับอันนี้คือ ตัวดันโซ่เหลาลิ้นของ รุ่นนี้นะครับของเครื่องบล็อกนี้ ก็เดี๋ยวผมจะทำการเช็คตัวดันโซ่ก่อนครับมันจะมีวิธีเช็คอยู่แล้วก็ผมจะยังไม่รื้อนะครับยังไม่รื้อฝาวาล์ว จะยังไม่เช็ควาล์วนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คง่ายๆก่อนเพราะว่า เพื่อนๆบางคนนะครับอาจจะมีอาการนี้เสียงนี้อยู่ก็อยากให้เช็คอะไรแบบง่ายๆก่อนครับไม่ต้องรื้อเยอะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นฝาครอบวาล์วเนี่ยมันจะต้องรื้อแล้วก็มันจะต้องตั้งนะครับอาจจะลำบากอันนี้เอา พื้นฐานง่ายๆก่อนแต่ส่วนมากนะครับที่มันจะเจอเนี่ยเสียงแรงๆแบบนี้นะครับส่วนมากจะเป็นเนี่ย นะครับเวลาเร่งก็อาจจะเสียงจะเบาหน่อยนะครับเสียงแก๊กๆอาจจะเบาหน่อยเวลาสโลว์เดินเบาเนี่ยครับ เสียงก็จะแรงมากอยากให้เพื่อนๆนะมุ่งเป้ามาที่ตัวนี้เลยครับ ตัวดันโซ่เนี่ยครับลองเช็คดูก่อน ทีนี้เดี๋ยวผมจะถอดน็อตตัวนี้มาก่อนครับ น็อตแฉกเนี่ยนะ ผมทำการถอดออกมา อาจจะลำบากนิดนึงครับเพราะว่ามีสายมาบัดมันบังอยู่โอเค ปึ๊บ อันนี้ถอดออกมาแล้วครับ แล้วก็ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ ข้างในเนี่ย นะครับ ข้างในรูเนี่ยครับ มันจะมีร่องนะครับสำหรับสกรูไลปากแบนนะครับ เสียบเข้าไปพอดีนะครับ จะเป็นสกรูไลปากแบนเล็กๆแบบนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองเสียบเข้าไปครับ ปึ๊บ แล้วก็หาร่องมันให้เจอครับ อันนี้ผมจะลองขันเข้านะครับ อันนี้ขันเข้า ขันเข้าคือ ดึงตัวดันโซ่นะครับ ให้มันขยับขึ้นไป ทีนี้โซ่เราก็จะหย่อนมาก ทีนี้เราให้ขันย้อนเข็มนาฬิกาครับ ให้ตึงมือนะครับ ตอนนี้ผมขันสุดแล้วนะครับ สังเกตว่าเนี่ยมันหมุนไม่ไปละ เดี๋ยวผมจะจับค้างไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปลองสตาร์ทรถดูครับ นี่ผมจะจับค้างเอาไว้นะครับ ลองสตาร์ท ชึบ นี่สังเกตไหมครับ รอบ slow เงียบเลย อันนี้เดี๋ยวผมจะลองคลายตัวดันโซ่นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เวลาผมคลายกลับใช่ไหมครับ พอคลายกลับเนี่ย โซ่ก็จะกลับมาดังเหมือนเดิม เพราะว่าอะไรครับ เพราะตัวดันโซ่เนี่ยมันเสีย เดี๋ยวผม จะถอดออกมาครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างมาให้ดูเป็นของใหม่นะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่งง เดี๋ยวสักครู่ครับ เนี่ยคือตัวดันโซ่ตัวใหม่นะครับ อันนี้ ต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับ อันนี้ไม่ใช่ของแท้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆเปลี่ยนนะครับ แนะนำเป็นของแท้นะครับ เพราะว่าจะมีการใช้งานที่ทนกว่านะครับ อันนี้ของเทียมผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่ามันการใช้งานไม่ค่อยคงทนเท่าไหร่ ร้านอะไรแถวบ้านเนี่ยมันไม่มีของแท้มันก็เลยต้องจำเป็นต้องใช้นะครับ เพราะว่ารถคันนี้เป็นลูกค้าใช้งานตลอดนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องใส่ไปก่อน อ่ะ เดี๋ยวผมจะเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆข้างในเนี่ย มันจะมีร่องนะครับ มันจะมีร่องพอดีเลยนะครับ เห็นไหม เนี่ยครับ เขา อุปกรณ์นะครับเขาจะแถมมาให้ เนี่ย พอเราแหย่เข้าไปใช่ไหมครับมันก็จะพอดีเลย อันนี้เอาไว้ขันครับเขาจะแถมตัวขันมาให้ นะ เนี่ย เดี๋ยวผมจะ สาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้เป็นปากแบนนะครับ แหย่เข้าไปนะครับ ให้ตรง เนี่ยเวลาเราขันเข้านะครับ อันนี้คือขันเข้านะครับ ขันเข้า ให้สังเกตขานะครับ ขากดโซ่เนี่ยนะครับ พอขันเข้านะครับ มันจะกดขึ้น นะครับ อันเนี้ย มันคือจะทำให้มันจะไม่กดโซ่เราลิ้นนะครับ ถ้ามันอยู่ที่เครื่องใช่ไหมมันก็จะไม่กดโซ่เราลิ้น โซ่มันก็หย่อน พอโซ่หย่อนครับ มันก็ตีกระพือกระพือนะครับ โซ่ สมมตินิ้วชี้ผมเป็นโซ่นะ มันก็ตีกระพือกระพือ แต่เวลาเราคลายออกครับ อันเนี้ย สมมติโซ่อยู่ประมาณนี้ครับ อยู่ประมาณนี้ เวลาเราคลายออกนะครับ ขามันก็ยิ่งดันครับ โซ่มันก็ยิ่งตึง มันก็เลยทำให้เครื่องเงียบ อันนี้พอเข้าใจนะครับ แล้วถ้ามันเสียครับส่วนมากใช่ไหมครับ ถ้ามันเสียเป็นยังไงครับ ขาตัวเนี้ย เนี่ยขาตัวเนี้ยครับ มันจะล็อกไม่ค่อยอยู่เนี่ยมันจะเป็นอาการเนี้ย ขยับขึ้นขยับลงได้ พอโซ่มันเหวี่ยงใช่ไหมครับเวลาเครื่องทำงานโซ่มันเหวี่ยงสวิง มันก็ตีทำให้โซ่ดังครับ ก็แก๊ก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 เนี่ยครับ อันนี้คือทำให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ โอเค เดี๋ยว ผมจะทำการถอดตัวเก่าออกไปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ แล้วก็มาดูผลลัพธ์กันครับ เนี่ยครับ พอถอดออกมานะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะ ก็เราก็ทำความสะอาดอะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวใส่ตัวใหม่เข้าไป อันนี้ผมให้ดูตัวเก่าก่อน นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ขากดนะครับ คือว่ามันเสียไปแล้วครับ เนี่ยมันสามารถให้ตัวเองได้ ข้างในเนี่ยมันเสียไปแล้วครับ โอเค เดี๋ยวทำการใส่ตัวใหม่เข้าไปครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับ เวลาใส่เข้าไปนะครับ ให้เพื่อนๆขันเข้าให้สุดก่อนนะครับ ให้ขากดโซ่เนี่ยมันหดเข้ามาก่อนนะครับ ไม่งั้นถ้าเราไม่ขันเนี่ยมันจะยันครับ เวลาใส่เข้าไปเนี่ยมันจะยันนะครับ ก็จริงๆมันใส่ได้แต่ไม่ดี เวลาเราฝืนน็อตเข้าไปครับ มันอาจจะทำให้พวกเกลียวนะครับเสียได้นะครับ อันนี้ก็ทำความสะอาดแล้วก็โปรแกรมนะครับ อย่าลืม เดี๋ยวผมใส่เข้าไปครับ แล้วก็มาดูกันครับ เมื่อเราใส่เข้าไปเสร็จนะครับ เมื่อกี้เราขันเข้าไว้แล้ว ขากดเนี่ยมันหดขึ้นอยู่ใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็มาคลายมันกลับครับ โดยการขันออกนะครับ หรือว่ามันจะมีอีกวิธีหนึ่งครับ คือการเคาะนะครับ เมื่อกี้ผมก็ลืมทำให้ดู เวลาเราดันขึ้นสุดเนี่ย ถ้าเราเคาะ เบาๆนะครับ เราจะเอาหัวด้ามซากุไรอะไรนะครับ เคาะนะครับ แรงๆหน่อยนะมันก็จะเด้งออก แต่วิธีเคาะผมไม่ค่อยแนะนำนะผมแนะนำขันมากกว่านะครับ เพราะว่าเวลาเคาะเนี่ยข้างในนะครับ มันอาจจะเสียได้นะครับ มันอาจจะมีผลเสียได้นะครับ ไม่ดี ทีนี้เราขันแค่เนี่ยครับ ให้มันตึงมือ หรือว่าขันหน่อยแล้วก็ปล่อย เดี๋ยวมันก็เด้งเองครับ มันเด้งดัน เพราะว่าข้างในมันเป็นสปริงนะครับ ทีนี้ อันนี้ผมยังไม่ได้ลองสตาร์ทเลยนะ เดี๋ยวผมจะโอลิงที่เขาแถมมา ส่วนใครไม่มีซากุไรเล็กๆนะครับ อันนี้เนี่ยเขาจะแถมมาให้ อันนี้เป็นตัวขันได้นะครับ ผมใส่น็อตปิดเข้าไป ขันให้แน่นนะครับ ระวังหลุด อึ๊บ ทีนี้เสร็จเรียบร้อย เราไปลองสตาร์ทเครื่องกันครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยเงียบกิ๊บเลย อย่างที่ผมแนะนำไปข้างต้นนะครับ ตัวนี้เป็นไม่ใช่ของแท้นะครับ แนะนำถ้าเพื่อนๆทำเองนะครับ ก็แนะนำให้ใส่ของแท้ไปเลยนะครับ อันนี้เป็นของเทียมมันไม่ค่อยทนนะครับ แต่อันนี้มันจำเป็นต้องใส่ครับ เพราะว่า ร้านอะไร อย่างที่บอกร้านอะไร แถวบ้านผมไม่มีของแท้นะครับ ก็เลยต้องใส่ของเทียมไปก่อน โอเคครับ เสียงที่เกิดขึ้น แต่ถ้าสมมุติเราเปลี่ยนตัวนี้ เราเช็คตัวนี้ ตัวนี้ไม่เสีย สิ่งที่มันจะดังต่อไปครับ เสียงมันจะคล้ายๆกันเลยนะ เสียงวาล์วกับโซ่ราวลิ้นเนี่ยนะครับ ก็เราก็ไปเช็ควาล์วขั้นตอนต่อไปนะครับ แต่ถ้ายังไม่หายอีกก็ต้องเป็นระบบในเครื่องนะครับ อาจจะเป็นลูกอาจจะเป็นวาล์วหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ก็ อันนี้เป็นเบื้องต้นง่ายๆครับ ที่เราสามารถทำเองได้นะครับ ถึงไม่ใช่ช่างนะครับ ก็เราสามารถทำเองได้ ซื้อมาเปลี่ยนเองได้ง่ายๆทุกอย่างเลยครับ ตามที่ผมทำให้ดู โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเสียงข้างต้นที่ดังนะครับ ก็เป็นตัวดันโซ่ตัวนี้นะครับ เสีย นะครับ เสียงดังแก๊ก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 นะครับ อันนี้เป็นปัญหากวนใจ เป็นเสียงปัญหากวนใจ เป็นเสียงยอดนิยมของเครื่องบล็อกนี้เลยก็ว่าได้ครับ เวฟ125 ดรีม125เนี่ยนะครับ นะสรุปปัญหาก็คือตัวดันโซ่นะครับโอเคครับ
ก็
หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆครับ
คลิปนี้
ได้ไม่มากก็น้อย ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามเพื่อจะได้เป็นกำลังใจครับในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ขอฝากเพื่อนๆไว้ประมาณนี้ครับ